เพราะเดี๋ยวน่าจะใช้ตลอด
พี่เชื่อขอเล็กน้อย
ใช่ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่หัวบีบไปให้นะครับ เตรียมนะครับ ขนมปังไว้ 3 แผ่นนะครับ ในในตัว 3 แผ่นเนี้ย ถ้าใครอยากจะ
สลับกัน
สลับกัน
มิส
อยู่ใน 6 แผ่นเนี้ยครับ
ค่ะ
คุณจะสลับยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสี
อืม
สีเดียวหมดเลย
เดียวกันก็ได้นะครับ
แล้วแต่ความชอบเลยเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ชอบโฮลวีต
โอเค ใช่ครับ เดี๋ยวเราดูตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือบีบลงไป
บีบแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเข้ามาดูได้นะ
แค่นี้ เว้นขอบไว้นะครับ เพราะว่าอะไรปึ๊บถ้าดูขอบด้านล่างเห็นไหมครับ
อืม
ผมกด
ไม่เห็นเลยค่ะ
นี
นะครับเขาจะได้ไม่ปิ้นออกขอบด้านข้างนะครับ
่
ไม่เห็น
เสียง
เดี๋ยวคุณเอางานเดี๋ยวคุณเอางานให้เขาทำค่ะ
เสียง เปิดภาค
ว้า
เดี๋ยวเสียง
ว
ว้าว
เดี๋ยวเสียงเนี้ย มันจะไปกลับไปที่โต๊ะ เรา
เละ
สวยมาก
รีบทำ
พอ
เลยค่ะเชฟเออนะ
พอมาที่โต๊ะเราก็
ฟังฟังเสียงสะท้อนนะครับ
เละมากเลย เละมากเลยค่ะเชฟถ้าไปถึงถ้าไปถึงโต๊ะนะคะ
นะครับ
มันได้เลยค่ะเชฟ
ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะนำในส่วนของตัวใบตองทาบเลย
ห่อ
อย่างในกรณีนี้นะครับ
ต้องวางแบบพอดีไหมคะ
เห็นไหมครับ
พอดีเลย
เก
พื้นิที่ถ้าทำขายข้างบนเนี่ยจะเป็นลาวาแล้ว
น อืม
นะครับ ส่วนที่เหลือถ้าอย่างเงี้ย ถ้าผมเป็นคนขายมันเยอะเกิน
อื
ตัดออกครับ
ม
ไม่งั้นมันเปลืองครับ
ไม่ได้กำไร
อืม
เดี๋ยวไม่ได้กำไรครับ
เสร็จละ
ตัดออกอีกนิดหนึ่ง
อาชีพถัดไปของเรา
ใช่
และจริงๆก็คือจริง ๆ มันไม่ใช่เปลืองอย่างเดียวคือ สุดท้ายเราก็ทานไม่หมด มันเลี่ยนเกิน
อืม
ถูกต้องเลยค่ะเชฟ
เพราะว่าเราต้องทานให้หมดนะคะ
ชอบ
ใช่ครับ
ทานแต่พอดี
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครีมนิดนึงก็ได้ครับ
อันนี้ก็คือเอาไว้เป็นการเชื่อม
ใช่ครับ เป็นการเชื่อม จากนั้น
เชื่อมตัวใบตอง
นะครับ
โอ้ทุกคนงาน
ก็
มัด
ยากแล้วทีนี้
พยายาม
งานยากอะไรตรงเนี้ย
การผูกโบ
พยายามดูความสะอาด
แม่กูยากทุกตอนเลย
นะครับ ดูความสะอาดของใบตอง เพราะว่าเราทำงานกับวิปครีมด้วยนะครับ
ตั้งแต่เริ่มทำมายังไม่ได้หยิบอะไรสักอย่าง
แม่เดี๋ยวแม่ฉุกเชือก
เละ
เค้กครีมมะพร้าว
ไม่ทำแล้ว
ฮะ
ลาวา
ไม่กัดไม่ทำแม่แม่ก็รู้เชฟ
จากขนมปังแผ่นและขนมปังโฮลวีต
ใช่ถ่ายการ
เลอแปง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก
ความตั้งใจของเชฟ
CP RAM ที่ทุกคน
ยากสุด
จะต้องทำไปด้วยกันนะคะ
ไม่เป็นไรขั้นตอนนี้
สวยมากค่ะเชฟ
ว้าว เสียงแบบจริงใจมาก จริงใจเวอร์เราอะ
เสียงมาเรื่อย
ว้าว
เสียงน้องโบ
ใครทำใครทำดีทำได้ฉัน
นักเรียนดีเด่นมาก
ไม่ใช่
รู้แล้ว
อะ
ไม่ใช่เสียงพี่แน่นอน
หน้าที่ฉันคือผูกโบอย่างเดียว
อาทีนี้ก็จะเริ่มตักครีมแล้วนะคะ ครีมเค้กมะพร้าวลาวา
ตักลงไปเลย
ๆนะครับ ใส่ลงไป
จริงๆ ไม่ต้องรอให้เย็นแบบสนิทเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
จริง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  ๆ ต้องเย็น
ต้องเย็นแหละ
เพราะว่าอะไรครับ
อ่า
เพราะว่าอะไร
มันจะได้เซ็ตตัวหรือเปล่า
ใบตองสีจะเปลี่ยน
โอ
อ๋อ
้ อ่า
ใช่ครับ เรามีความ
ใช่ใช่
มีทริค
แต่ขอขอแค่ว่าอุ่นๆก็พอ
ค่ะแล้วก็ตกแต่งสวยงาม
มีทริค
ทุกคนเตรียมคิดนะคะ เมนูใหม่ ประจำกลุ่มเลยนะคะ หลังจากทำเมนูหลักเสร็จแล้วปุ๊บเราจะเริ่มทำเมนูสร้างสรรค์กัน หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะเชฟ
เดี๋ยวเราจะตกแต่งครับ ตัวตกแต่งนะครับ
มีดอกไม้
ว้าว ฉันชอบมากเลย ชอบเสียงเธอมากเลยหู
ตัวตกแต่งผมจะมีตัวใบไม้นะครับ
ว้าว
ไปให้ แล้วก็ตัวดอกไม้ ทุกชิ้นแต่งแค่
หนึ่งดอก
ดอกไม้หนึ่งดอก ใบไม้หนึ่งใบ กลุ่มไหนเกินเอาออกนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะใช้ตกแต่งเค้กประกวดด้วยเช่นเดียวกันจริงๆคืออยากให้เป็น
ได้ค่ะ
pattern สวยเหมือนกันนะครับ
ดอกเดียวพอเปลือง
ได้ครับเป็นดอกไม้ทานได้ครับ
ได้ เป็นดอกไม้ทานได้นะคะทานได้หมดเลยยกเว้นใบตอง
ทานได้หมดเลย ถ้า ผมเชื่อไม่ไม่น่ามีใครทำ
ยังไงล่ะคะ
ก็แค่ม้วนนะครับ
อ๋อให้ทำเป็นเหมือนดอกกุหลาบประมาณนี
นะครับขอโท้ษนะม้วนแล้วก็วาง
อ่
หนึ่งชิ้น
อืม
า สวยเนาะ อะไรนะ เราเสียวแบบเชฟไม่ทำสวยเกินอย่างนี้เหรอ
เออเชฟอย่าทำสวยดิ
แล้วเดี๋ยวฮะอะไรนะ
เพราะฉะนั้น
เราก็ลำบากเลย คนทำคนทำตาม
คอน คอนเซ็ปต์
ค่ะ
ลำบากนะคะ
คอนเซ็ปต์ของเราคืออะไรครับก๊อปปี้ให้เหมือน
copy paste ค่ะ
อันนี้หนึ่งชิ้น
อุ้ยดูสิ
สวยมาก
แค่นี้
เชฟ
นะครับ ก็แค่นี้
สวยมาก
อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ของคุณการนะ
อย่างเงี้ยเป็นเมนูที่ลงตามคาเฟ่ได้ตามปกติเลยในที่ร้านเบเกอรี่หรือใครที่จัดปาร์ตี้บ่อยๆ
การ์ดฝีมือออกัสสวยมากเลย
ถ้าสมมุติเราไม่ได้จัดเสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาลงแก้วก็ได้ครับ
ค่ะ
ใส่ไปในแก้วค็อกเทลนะครับกดขนมปังใส่แล้วก็ราดด้วยตัวซอสสลับชั้นก็ได้
อืม
ถ้าไม่ใช้วิปครีมอย่างวันนี้ทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวลาวา ในแต่ละชั้นเพราะมันเยอะเกิน
อืม
นะครับ เดี๋ยวเวลาเราทานเราจะเลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ตัววิปครีมความพิเศษของวิปครีมตัวเนี้ยที่ในสูตรจริงๆในสูตรไม่ได้มีให้ เราสามารถใช้วิปครีมปกติได้เลย
อืม
นมวัวหรือเป็นพวกไขมันพืชแล้วก็มาตีให้ขึ้นฟู แต่ถ้าใครขี้เกียจวิปครีมกระป๋องที่เวลาเสิร์ฟกับไอศครีมอะครับ ใช้ตัวนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครอยากรสชาติก่อนบีบอาจจะชิมวิปครีมอันนี้ก็ได้ ผมใช้วิปครีม.